This is no dream so real.
สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Make MYDIEW วันนี้มา reaction กันเลยเธอ หลังจากที่ไม่ได้ reaction มานานมากเป็นประโยคที่ประจำมากของช่องเราคือด้วยความที่งานเยอะมากแต่ reaction ครั้งหนึ่งนี่คือแบบต้องหาแบบตารางตารางในการ reaction มาก งานแน่นมากทั้งสัปดาห์ แต่วันนี้เราจะมา reaction กับหนุ่ม JO1 กันเลยเธอ ซึ่งหนุ่มๆก็ได้ปล่อยเป็นแบบ special video ออกมาหลังจากเราทำภารกิจเป้าหมายสำเร็จ เพลง Real ครบ สิบ ล้านวิวจับเลยที่แบบโอ๊ยเธอตบมือหน่อยในที่สุดแฟนคลับทุกคนก็ทำกันได้แจมทุกคนเก่งมากเลย บอกเลยว่าตอนแรก special video ก็แอบคิดในใจว่า special video คืออะไรในที่สุดวันนี้เราก็ได้ดูว่า special video คือ Dreaming Again ในเวอร์ชัน Studio Ver จ้าบอกเลยว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งในบั้ม Real ที่รู้สึกว่าเพราะมากจริงๆในบั้ม Real เนี้ยบอกเลยว่าเพราะทุกเพลง ไม่ใช่แค่บั้ม Real ด้วยเธอ แต่ละบั้มที่ผ่านมาของ JO1 บอกเลยว่าดีงามมากทั้งซิงเกิลอัลบั้มต่างๆ คือแบบโอ้เธอ แต่ละเพลงคือแบบเกินความคาดหมายมากๆ เพราะทุกเพลงเลย และในบั้มเนี่ยอย่างที่บอกกันว่าทุกคนก็เฝ้ารอเพราะว่าแต่ละเพลงเนี่ยก็ได้มีเวอร์ชันแบบว่า Dance Performance Video อ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบว่า Freedom อย่างเงี้ยก็มีแล้ว ICARUS อย่างเงี้ยหรือว่า Dreaming Night ก็มีแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ตอน challenge รอบแรกภารกิจรอบแรกครบหนึ่งล้านวิวเพลง Real เงี้ยก็ได้ดูเพลง Stay ในเวอร์ชัน Summer World เธอ ซึ่งทุกคนก็คิดว่าเอ๊ะแล้ว Blooming Again ล่ะอีกเพลงนึงในบั้มจะมีอะไรออกมาไหมแล้วสุดท้ายหลังจากเฝ้ารอกันเสร็จสรรพปุ๊บวันนี้ก็ได้ปล่อย Blooming Again แล้วเธอ แต่ก่อนจะฟังเพลงขอขายของนิดนึง ตอนนี้เราได้ทำ Channel TikTok ออกมาเธอ ซึ่งใน Channel TikTok เนี่ยเราก็จะมีรีวิวเพลงต่างๆ มีการแนะนำเพลงต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพลงญี่ปุ่นเกาหลีเพลงจีนที่เราชอบต่างๆ ก็จะมารีวิว recap ในช่อง TikTok และไม่ใช่แค่นั้นเธอ ยังมี unboxing ต่างๆ ที่แบบว่าเล็กๆ น้อยๆ มา unboxing เพราะด้วยความถ้าจะทำ unboxing แบบเต็มๆใน YouTube อย่างเงี้ยอาจต้องใช้เวลานานอะไรเงี้ย ถ้าทำใน TikTok ก็คือจะเร็วๆ น่ารักใสๆอะไรอย่างงี้ เพราะฉะนั้นก็สามารถติดตามในช่วงเก้าเก้าเก้าปีบ้างมาส่งได้ในช่องเราเลย เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนติดตาม channel TikTok ด้วยเธอ เพราะฉะนั้นก็วันนี้เรามาฟังเพลง Blooming Again ดีกว่าเธอ มาดูดีกว่าค่ะ มาเลยมาเลย อืมเป็น feel แบบว่าพาสเทลพาสเทลลิ้นรัวแล้วเนี่ยจ้ะอืม แค่เปิดมาก็คือดี
消えてもいい捨て去ってもいい望む方へ
โอ้ยเธอแบบดีงามมาก คือสีพาสเทลคือสวยมาก โอ้ยโชเซโอ้ยโอ้ยพี่ลูกิดี คือเมื่อกี้ตอนแรกอ่ะ โอ้ยพี่เคโกะก็ดี เจอพี่สุไกกับเออชีบอกว่ากับชิองไปสองคนก็คือแบบอึ้งไงแบบเคลิ้มพี่เลนดีมาก มาเมะมา
今を信じるよ時が満ち
โอ้ยชอยะดี
心の願った未来までほら自由
โอ้ย พี่โซก็หล่อลูกิเมื่อกี้ก็ดีเอ้ยไม่ใช่พี่ซุนพี่ซุนก็ดี ลิ้นพันผู้ชื่อ member ผิดแล้วจ้า ทาคุมิคือดีมากชอบความสร้อย เออ พี่สกายคือดีมาก เพิ่งสังเกตทุกไมค์ทุกคนจะมีดอกไม้แบบแซมๆ
は巡って花びら舞って君に
โอ้
夢に愛を景色色づくよ
โอ้ยชอบความดอกไม้ ที่ติดผมโชเซอยู่
た後に始まるストーリー覚えてて主役を君
โอ้
誰も変われないそうさ
มาเมะคือดีงามมาก
小さく感じた
พี่โช เคโกะคือแบบแขนกุดนะจ๊ะ แต่รู้สึกว่าพี่เกยเคพี่เคโกะหลังๆมาเขารู้สึกแบบ มีออร่าความแบบหนุ่มเท่มากขึ้นมากๆอ่ะ อ๋ออีกคนนึงค่ะคือมีตั้งแต่เปลี่ยนทรงผมมา มีออร่าความแบบแฟนหนุ่มมาก พี่จุนคือดีมาก มาเมย์ก็คือยิ่งโตยิ่งหล่อ อ้า น่ารักไงประสาทตากันแล้วน่ารัก โชยาก็เท่ขึ้นบอกเลยว่าชานี่คือ comeback หลังมาคือแบบใจแม่โอ้โอ้โอ้ เขาน่ารักกันนะเธอ โชเซอะตอนรอบแรกๆคือหนุ่มหวานแบบหวานน่ารักมากใช่ปะแต่พอยิ่ง comeback มาคือแบบโอ้ยเธอก้าวใจหล่อมาก โชยาทรงผมนี่คือเท่มาก พี่สุกายคือแบบมาแบบมารอบนี้คือแบบดีงามมากหลังจากที่คนแบบว่าห่างหายไปนานอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยลูกกี่ดี เอ้า อืมชีองดี แล้วก็จบแล้วกับ Blooming Again บอกเลยว่าเป็นเหมือนดังดอกไม้บานในใจฉันมาก ฉันฟังสุดแบบโอ้ยเธอเป็นอีกเพลงหนึ่งที่เคลิ้มมากของบั้มนี้ และพอได้ดูแบบเวอร์ชันที่คนมานั่งแบบร้องด้วยกันอย่างเงี้ย คือมันดีงามความสดใสหนุ่มญี่ปุ่นอะเธอหนุ่มๆ JO1 เนี่ยถ้าคนได้เห็นนะเพลงอื่นก็มีความเต้นๆกันไปใช่ปะแต่พอในเวอร์ชันเพลงร้องๆใส่ร้องเงี้ยเธอ ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังแต่ละบั้มเนี่ยจะมีเพลงแบบช้าๆอะไรอย่างเงี้ยเบาๆคอคอเคลิ้มเคลิมอาจจะแบบไม่ใช่ ballad แบบจ๋าแบบว่าใส่แล้วแบบโอ้โห จ๋าขนาดนั้นแต่แบบว่าเวอร์ชันร้องแบบนี้คือแบบโอ้เธอแค่นี้ก็เคลิ้มดีงามมากเป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบว่าถ้าใครได้ฟังเวอร์ชัน audio แล้วแนะนำให้ฟังเวอร์ชัน studio ver เพิ่มเติมด้วยแล้วรับรองว่าเธอจะกรี๊ดกร๊าดเหมือนที่ฉันกรี๊ดคือแบบเมื่อกี้คือก้าวใจหลายฉากใจเคลิ้มใจละลายหลายฉากมากเพราะฉันก็ฝากหนุ่ม JO1 ด้วยทางบั้มนี้แล้วก็บั้มล่าสุดที่หนุ่มเพิ่งปล่อยออกมาซึ่งเราได้ทำการ unboxing ใน channel TikTok ไปที่เรียบร้อยแล้วถ้าใครสนใจสามารถกดช่อง channel TikTok เราดูเพิ่มเติมได้เลยแต่วันนี้บอกเลยว่า Blooming Again ทำให้วันนี้เป็นวันที่ Happy Day ของฉันมาก Make My Day อีกวันหนึ่งเลยเธอเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนฟังเพลงนี้ support เพลงนี้หนุ่มๆด้วยกันแล้วก็เพลง With Us ในบั้มล่าสุดคริสนาด้วยรับรองว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งที่แบบคุ้มค่าการฟังแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคน support หนุ่ม JO1 ไปด้วยกันเถอะและอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้กำลังเฝ้ารอว่าหนุ่มๆจะมาเมืองไทยหรือเปล่าเพราะเห็นมีแฮชแท็กติดต่างๆนานาและหนุ่มก็มีการขึ้นแคปชั่นภาษาไทยด้วยว่าอุ้ยเธอยังไงจะมาไทยหรือเปล่ารับรองว่าถ้าหนุ่มๆ JO1 มาไทยไปแน่นอนจ้าเพราะเชียร์ขนาดนี้ตามมาตั้งแต่ต้นๆที่โดนตกแล้วเนี่ยและมีคนช่วยขายของอีกต่างๆอีกซื้อบ้านต่างๆด้วยเพราะฉันก็ไปแน่นอนฝาก support JO1 อีกรอบนึงมาตามหนุ่มๆไปด้วยกันเธอสวัสดีขอบทุกคนมากที่ตามชมช่องเราดูเรา reaction เธอเราคลิปหน้าจะ reaction เพลงอะไรหรือพายเพลงนั้นก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe เธอตอนนี้ขอบทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
There's no dream so real. This is no dream so real.